สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมจ๊อบ MARTINPHU ครับวันนี้ครับผมมีดาราใหม่มาด้วยนะครับนี่เป็นน้องเตและน้อง
ป๊อกกี้ค่ะ
ป๊อกกี้นะครับน้องเตนี่เป็นดีไซเนอร์จากโพเอมที่เพิ่งจัดงานแฟชั่นโชว์ชุด แต่งงานไปนะครับ
Something Blue Wedding Showcase
ซึ่งหนุ่มๆที่ไปเดินแบบนั้นก็แฮชแท็กศิษย์ครูจ๊อบทั้งนั้นนะครับวันนี้เจอกันโดยบังเอิญหน้าร้าน The Decorum
ใช่
แล้วบังเอิญว่าผมใส่คู่นี้มาครับ Chuck Slovier ใส่สบายมากก็ป้ายยาน้องเตอยู่หนึ่ง
ใช่ ซึ่ง
สวยมาก
จริงๆแต่ดูมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
ที่ ที่อมรินทร์
เป็นยังไงบ้างครับเห็นคู่นี้แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ดูใส่สบาย relax แล้วมันดูได้เข้ากับทุกชุดมัน casual ได้ด้วย
สบายมาก
เหมาะกับชุดวันนี้เลย
ใส่เดินไปซื้อ ชุดวันนี้สบายๆใช่ไหมครับวันนี้นะครับ Total Look นะครับเราขอดูกระจกจิ๋วแป๊บนึงนะครับนี่เพื่อนๆวันนี้เป็นเสื้อของน้องอาร์ตโวครับชื่อแบรนด์ว่าโว นี่ เรากระจกยังไม่ว่างนะครับ แล้วก็เป็นกางเกงสีเทา
ฮัลโหล
มีกระเป๋าด้วยครับ
ค่ะ
เป็นงานมือจากอิตาลีใบท็อปสุดของวงการครับ
ได้ได้ ขึ้นก็ได้ค่ะ
เห็นใบแบบนี้คือจุเยอะมากย้ายบ้านได้น้ำหนักนี้ประมาณ
ได้ค่ะ
15 กิโลคุณป๊อกกี้ลองถือดูนะฮะ
โอ้โห หนักมากค่ะ เหมือนยกเวท
จุทุกอย่างเหมือนยกเวท งานมือทั้งใบเย็บมือ สวยงามมากเข้ากันกับลุควันนี้
เฮ้ยพี่ต๊อบใส่สบายมากเลยอ่ะ
ใช่ แล้วก็เข้ากับนาฬิกาด้วยครับวันนี้ใส่เป็นนี้ครับโอเรียนคนถามเยอะมากเลยชื่อว่าBambino Sun and Moon นะครับ CF กันได้แคปหน้าจอแล้วไปถามในเพจหรือว่าใน Instagram ของ Orient ได้เลยนะครับซื้อเองทั้งหมดนะครับไม่มีสปอนเซอร์ ดีไซเนอร์ของเรา
ไม่เราพี่จ๊อบก็กำลังจะซื้อเป็นของขวัญให้ด้วยคู่หนึ่ง
น้องเตนี่นะครับเรารู้จักกันตั้งแต่สมัยเป็นเด็ก ตั้งแต่รายการทอฟ้าผ้าไทยจำได้ไหมครับทุกคน ที่เขาจะเชียร์แรลลี่กับเชียร์เตอยู่2คนเพราะว่าหน้าตาดีตอนนี้แรลลี่คือแบบแซ่บมาก
อืมใช่
เตก็แซ่บไม่แพ้กัน
พี่จ๊อบใส่สบายมากเลยอ่ะ
ใส่สบายจริงอันนี้คือเข้ากับทุกสีเลยนะเตแล้วตอนนี้เป็นอะไรที่แบบชิคมากเราอยู่ในวงการแฟชั่นเราต้องมีของที่แบบ ครีเอทีฟเพราะว่าเขาใช้หนังเพียงชิ้นเดียวแต่เห็นไหมไม่มีการตัดต่อเลยมันมาจากการตกผลึกความคิด ของดีไซเนอร์ แล้วก็เทคนิคของการเย็บเนี่ยนะครับมีความเหนียวมีความทนทานมาก สามารถที่จะเปลี่ยนพื้นแปะพื้นอะไรได้หมดเลยตามสไตล์ของความเป็น classic menswear เพราะฉะนั้นนะ sustainable ก็คือการใช้ซ้ำการซ่อมแล้วก็การใช้ได้อย่างยั่งยืน
อ๋อพี่จ๊อบเท่ากับว่าอันเนี้ยพื้นมันเป็นหนังเราสามารถ
ครับ
custom ได้เหรอ
อันนั้นจริงๆ เราสามารถเอาไปแปะได้ครับเขามีร้านที่ชื่อว่า
อ๋อ
Brief H อยู่ที่ Emporia M Quartier เราจะไปแปะพื้นได้แล้วซ่อมได้หมดเลย เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นเทคนิคการเย็บแบบ classic menswear ครับ มีความเหนียวทนทานและใส่สบายมาก
ใส่แล้วเท้าสวยเลย
สวยเลย
เท้าเรียวมันเข้ารูป
แต่งตัวเรียบๆ monotone แล้วก็รองเท้าสักหนึ่งคู่
ซึ่งปกติเราก็แต่งตัวเรียบมาก
เรียบสุดๆ เรียบสุดๆ เรียบสุดๆ
เรียบสุด
เรียบตรงไหน
ไม่เคยใส่แขนยาวเลย
ไม่เคยใส่แขนยาวเลย
ออฟฟิศไม่เคยออฟฟิศหนาวมาก
กางเกงเวลาที่เขาไปโยคะเป็นไงครับป๊อกกี้
สั้นมาก
สั้นมากเคยยืนอยู่หน้าเกสรแล้วแบบโอ้นี่คือยืนทำอะไรอยู่
ก็รู้แฟนคลับรู้
แล้วดูรองเท้าจุด polka dot ซะขนาดนี้
เท้าไม่ซ้ำวัน7 วัน 7 คู่
อันนี้ดีมากเต
ๆจริงพี่จอบดีจริง
เก๋ๆยังไม่มีใครใส่เลย
ไม่แต่ดูตั้งแต่ที่เดคอรัมของผู้หญิงแล้วแต่ว่ามันไม่มีไซส์ผู้ชาย
พี่แนะนำดีแล้ว อ๋อ ที่นี่มีครับ ที่นี่คือเพนท์เฮาส์ แบบมันดูสุภาพ มันดูแบบเขาเรียกอะไรอะไม่เยอะเกินไปไม่น้อยเกินไป
ไม่มันดู relax
ดูเป็นผู้ดี relax แต่แบบดูสุภาพไง
มันดู relax
ถ้าเราไปใส่แตะธรรมดาบางทีมันดูแบบ เอ้ย เป็นใส่รองเท้าแตะ อันนี้มันจะดูแบบรัดส้นนิดนึง
ใส่กางเกงขาสั้นก็ได้
ได้เลย เก๋มาก
ไปยาวแล้ว
ให้ตัดสินใจก่อน ยังมีรองเท้าอีกหลากหลายแบรนด์ครับเต เดี๋ยวพี่จะพาไปรู้จักกับทุกแบรนด์เลย มีเวลาให้พี่เท่าไหร่วันนี้
5 นาทีพี่จ๊อบ
5 นาทีก่อนเข้าออฟฟิศโพเอม
ใช่ค่ะมีคนละ fitting
อันนี้คืออีกแบรนด์หนึ่งที่ต้องรู้จักจอห์นลอบที่สุดของที่สุด
พี่จ๊อบพี่จ๊อบแต่มีโจทย์
ครับ โจทย์คือ
ตอนนี้กำลังมองหารองเท้าที่จะไปใส่กับชุดสีอ่อนอยู่
ไปอะไรนะครับ
ใส่กับชุดสีอ่อน
ชุดสีอ่อน เป็นชุดอะไรครับ
ได้หมดเลยคือเป็นโทนสีขาวเหมือน
คู่นี้หนึ่ง ต้องเรียนเชิญคุณชอนด้วยนะครับ บอกว่าพี่ชอนด้วย พี่จ๊อบฝากมาป้ายยาบอกว่าเนี่ยเข้ากับชุด relax สีขาวของคุณชอนเลย
อุ้ย
แล้วคุณจ๊อบรู้ว่าคุณชอนจะมีโปรเจกต์ลับอะไรเกี่ยวกับ กลิ่นหรือเปล่าออกมา
อุ้ย
อุ๊ย รู้ทุกอย่าง
อุ้ย
รู้ทุกอย่าง นี่เลย สวยมาก อันนี้เป็นแบรนด์ที่ชื่อว่า Alden
อัลเดน
Alden ก็คือเป็น top 3 ถ้าเป็น Hermes ก็เหมือนกับว่า Birkin Kelly แล้วก็ Constant มันก็จะมีเป็นAlden มี Crockett and Jones แล้วก็มี Edward Green ครับ ช่วงแฟชั่น to Classic Menswear นะครับ น่ารักน่ารัก
เฮ้ยทรงนี้ก็สวย
ทรงนี้ก็สวยคลาสสิก ใส่ไปงานแฟชั่นโชว์ได้ทุกงานเลย
อันนี้หลวม
ใส่กับสแล็กอีก
เจก็ต้องใส่สีขาวอยู่แล้ว เดี๋ยว MI ปีนี้ก็ต้องทำชุดอีกหรือเปล่าครับ ปีที่แล้วก็ขาวยังไม่ชัวร์ยังไม่ชัวร์ยังไม่ชัวร์
อันนี้ยังไม่ชัวร์อันนี้ยังไม่ชัวร์
ยังไม่ชัวร์ ที่จะขาวจั๊วก็เป็นแบบนี้ได้เลย แต่จริงๆ พี่ชอบแบบนี้มากเลย
ขาวหรือว่าจะขาวหรือว่าจะไม่ลอก
ชอบมากเลย
สีแบบสีแบบโทน
ไซส์ 7
ต้องใส่
ไซส์7นี่แหละ
ขออนุญาตสวัสดีและทักทายคุณบอลนิดนึงนะครับคุณบอลสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
สร้อยสวยมากเลยครับ วันนี้แวะมาอัปเดตข้าวของใน The Decorum Penthouse มีน้องเตจากโพเอมมาด้วย
สวัสดีครับ
อ๋อขอบคุณมาก
เดินผ่านก็พามาตกซะก่อนครับ เอาคนแฟชั่นมาสู่ClassicMenswear
ขอบคุณที่แวะมาครับ
ยินดีครับ มีจอหลอบด้วยนะครับเต เดี๋ยวจะพาเตทัวร์ คุณบอลเป็นไงบ้างครับช่วงนี้
ไม่ตอนเนี้ยแต่โดนคุณจะตก
ช่วงนี้ก็สบายดีครับยุ่งๆมีพอดีมีเปิดร้านใหม่
สร้อย เปิดร้านใหม่ที่อมรินทร์ใช่ไหมครับ
ก็เลยยุ่งหน่อย มารีนนะครับ
เดี๋ยวไว้จะต้องพาไปทัวร์แล้วก็รีวิวสร้อยสร้อยสร้อยของอะไรครับ
ของเล่นนักปี
นี่
ซื้อมาจากร้าน คุณเบนซ์ใช่คาสแม
คาริสมา ผมก็มีเหมือนกันเลย ต้องมีต้องมี แล้ววันนี้รองเท้าเป็นของอะไรครับผม
อันนี้เป็นแฮโร่ของเอเวอร์กรีน
นี่ Edward Green นะครับ แล้วแจ็คเก็ตล่ะครับวันนี้
ครับผม แจ็คเก็ตอันนี้เป็นของไบสแลนด์นะครับเป็น cat jacket
เนี่ยเป็นอะไรที่กำลังฮิตมาก คือเขาจะเป็นแจ็คเก็ตแบบว่าพอดีตัว
ใช่ใช่ก็จะเหมาะกับพวกใส่กับกางเกงเอวสูงก็จะพอดีเอวครับ
คือเท่มาก ผมเห็นคุณเซน Primary House ก็มี
อ่าใช่เซนส์มันซื้อสีดำไปบ้างครับ
ใช่ใช่ ไปถึงปุ๊บทักเลย แล้วบอกเออเหมือนกันเลยเห็นไหมฮะ แต่งตัวเรียบๆ
ครับผม
มีสร้อย แล้วก็รองเท้าแล้วก็
ครับรองเท้า
เอ๊ะเข็มขัดเข็มขัดอะไรครับเข็มขัด
กางเกงธรรมดาเข็มขัดอันนี้เป็นหัวเข็มขัดวินเทจครับของทิฟฟานี่แล้วก็ไปสั่งตัดสายหนังจระเข้ครับ
แล้ววันนี้ครับ นาฬิกาครับคุณบอลครับ
วันนี้ไม่มีอะไรครับวันนี้แบบเรียบๆครับสปอร์ตครับวันนี้แต่งตัวสปอร์ตก็เลย
สปอร์ตครับสปอร์ตสปอร์ตนะครับ
เป็น Rolex Sport ครับ
คุณบอลเขาจะเป็นคนที่ มี
Explorer One นะครับ
นาฬิกาสวยๆเยอะมากเพื่อนๆครับ Breguet ก็สวยครับ
เออไม่เยอะครับ
แล้วความน่ารักก็คือใส่กับคุณมินได้เลย
ใช่ใช่ครับ
ใส่คู่กันได้น่ารักมาก ขอบคุณมากๆเลยนะครับวันนี้ที่มาออกช่องครับ
ขอบคุณนะครับพี่จอผมครับ
fitting ใครครับดาราคนไหนครับวันนี้
เซเลบริตี้ที่จะไป
เซเลบริตี้คนไหน
คานส์ แต่ว่าเป็นเซเลบริตี
เป็นเซ้เลบริตี้หรือเป็นดารา
ที่เป็น เซเลบริตี้เป็น beauty blogger เป็นการรับเชิญของ L'Oreal ให้ไปคานส์
Beauty Blogger นี้ไม่ค่อยถนัดพี่เอ็มหรอ ใครอะผู้หญิงผู้ชาย
ไป ผู้หญิง ผู้หญิง
บอกได้ไหม
เป็นความลับไม่รู้เป็นความลับเป็นความลับเป็นความลับนางฟ้าอยู่ตอนนี้
เอาเป็นความลับสวรรค์เหรอ ความลับนางฟ้าอยู่ ใครเอ่ยทุกคน Beauty Blogger จะไปคานส์แล้วก็ทำงานกับ L'Oreal ใช่ไหมครับ ตอนนี้ไม่ได้หล่นแล้ว สุดท้ายเมื่ออยากจะฝากเกี่ยวกับแฟชั่นและความยั่งยืนบ้างครับ ไม่เกี่ยวอะไรกันเลยคุณป๊อกกี้ครับ
คิดว่าแฟชั่นมันไม่มีความเอาค่ะ คือใส่เมื่อไหร่ก็ได้
นี่
timeless ค่ะ
timeless ถ้าเราอยากจะหยิบมาใส่เราก็ใส่
ใช่ ใช่ใช่
แล้ววันนี้ข้างบนนี่ฮะ Gentle Woman
Gentle Woman กำลังฮิตเลย ดูสปอร์ต เอามาใส่กับ Total Look ที่เป็นเดรสหยิบง่ายใส่ง่ายของ
รองเท้าล่ะครับรองเท้า
รองเท้าอันนี้ไม่แน่ใจน่าจะเป็นของ Topshop นานแล้ว
เห็นไหมครับ
ตอนนี้แบรนด์เราแบรนด์ออกแบรนด์ในตำนานออก
ไปในตำนานท็อปช็อป
แบรนด์ในตำนานใครมี Topshop นี้คือแสดงว่าต้องมีอายุประมาณหนึ่ง
ไปแล้วใช่ถ้าสนใจ Topshop ต้อง
<laughs> ซื้อตั้งแต่ร้านเปิด
แต่ตอนนี้ออกไปจากประเทศไทยเราแล้ว
ใครมีนี่คือกลายเป็น rare item Topshop นะครับ
ใช่ค่ะขอบคุณมากค่ะสนุกมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากๆวันนี้ที่ออกช่องเรานะครับ เดี๋ยวเราต้องเจอกันงานอื่นๆอีกเต็มไปหมดเลยนะครับ
แน่นอนค่ะเรียนเชิญค่ะ BFW
นะครับ ได้เลยนะครับขอบคุณน้องเตด้วยนะครับบ๊ายบายนะครับน้องเตนะครับ
สวัสดีค่ะ
มันมีเหตุการณ์ครั้งหนึ่งที่เพื่อนเต้อาจจะแต่งงาน
เหตุการณ์ครั้งหนึ่ง
แล้วคือคุณพ่อเขาอะอาการโคม่าแล้วก็กำลังจะเสียภายในเดือนนั้น แล้วทีเนี้ยความฝันของพ่อเขาคือต้องการเห็นลูกสาวเดินเข้าประตูวิวาห์แล้วตอนนั้นอะคือเต้น่าจะยังเด็กมากเนาะพี่จ๊อบเด็กเด็กมาก
เด็กมากเลยครับเตโทรมาหาใครครับ
เลยโทรหาพี่จ๊อบเพราะว่าเพื่อนเต้อะอยากใส่โพเอม
แล้วเป็นไงครับ
เราให้พี่จ๊อบติดต่อทางพี่ชอนให้หน่อยว่าเป็นไปได้ไหมที่พี่ชอนอ่ะจะตัดชุดให้ ภายในเดือนนี้เพราะว่า พ่อเพื่อนอาการโคม่าแล้วแต่พ่ออะมีความฝันว่าอยากเห็นลูกสาว เข้าประตูวิวาห์
แล้วคิวของโพเอมนั้นคือสุดในสุดในสุดคุณชอนไม่รู้จะเอา
ใช่แล้วคือ
3 เดือนอย่างต่ำ
เวลา
คิวชุดเจ้าสาว
คือไม่รู้จะเอาตรงไหนไปเสียบให้
คิวชุดเจ้าสาวคือแน่นมากๆ
แน่นสุดๆ
แต่ปรากฏว่าแต่คิดว่า story เนี้ยอันนี้เรื่องนี้แต่ก็ไม่เคยเล่าให้พี่ชอนฟังเหมือนกัน
ควรจะเล่าให้ชอนฟังเดี๋ยวนี้
แต่ว่า พี่จ๊อบก็น่าจะช่วยคุยให้แล้วก็เสกชุดนี้ได้ภายใน1 เดือน
ก็ช่วยคุยให้เลยแล้วชอนก็บอกว่าเดี๋ยวจะจัดการให้นะครับพี่จ๊อบและก็ทำให้เสกได้เลย
ใช่
จากที่ไม่ได้
ใช่
ก็กลายเป็น
เหมือนประมาณว่าเพื่อนได้มาติดต่อเองที่หน้าร้านแล้วแต่ว่าคิวมัน้ไม่ได้จริงๆแล้วทีเนี้ยเพื่อนเพื่อนเนี่ยก็เลยมาคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเลยก็นึกถึงพี่จ๊อบว่าเฮ้ย
ได้ ก็ไม่ได
พี่จ๊อบน่าจะคุยให้ได้อะไรอย่างงี้
ต้องใช้บุญบารมีของข้าพเจ้าอีกแล้ว แต้มบุญหมดแล้ว
โอ้ยจริงๆเรื่องนี้แต่ลืมไปแล้วนะ
ลืมไปแล้วใช่ไหม
แต่ลืมไปแล้วอืมใช่
แล้วจนวันนี้เตก็กลายมาเป็นดีไซเนอร์ของ
ใช่
โพเอ็ม เห็นไหมล่ะครับทุกคนแต้มบุญของพ่อนั้นเผื่อแผ่ตั้งแต่วัยเด็กจนถึงวัย
ใช่
ไปกลางคนกี่ปีแล้ว
เราอย่านับดีกว่าเอาเป็นว่าตั้งแต่
แต่หน้าเตเด็กเหมือนเดิมเลยอ่ะ
อุ้ย
ทอฟ้ายังไงตอนนี้ไหมแท้ที่แม่ทอก็ยังเหมือนเดิม
อุ๊ย
จริง
พี่จ๊อบก็แซวเกินพี่จ๊อบก็เหมือนกันน่ะ
จริง ไม่จริงเลยนี่40แล้ว
โอ้พี่จ๊อบก็เหมือนกันน่ะ
อุ้ยดูไม่รู้เลยเอาแว่นบังอะไรมาหน้าบ้าบัง
พี่จ๊อบก็เหมือนกัน
อย่าลืมฝากบอกชอนฝากความคิดถึงไปด้วยนะครับแล้วก็เล่าเรื่องนี้ให้ชอนฟังด้วยแล้วรู้เขาจะมีแอบมีอะไรเกี่ยวกับเรื่องนั่น
ได้ครับยินดีมากยินดีมาก จริงเป็น story ที่แบบเอาจริงๆแต่ลืมไปแล้วเหมือนกันแต่ว่าตอนนั้นน่ะ มันก็เอฟเฟกต์ความรู้สึกของเราที่เราเป็นเพื่อนเราเป็นเพื่อนเป็นน้องสาวของเพื่อนแล้วก็เป็นเพื่อนสนิทอะไรแบบเนี้ยแล้วคือเหมือนทุกคนก็อยากจะทำงานแต่งงานอันเนี้ยออกมาให้ทันในช่วงเวลา
อืม อืม
สุดท้ายของพ่อของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย้
โอ ยเต นี่คือ story ที่ you จะต้องไปเขียนลง Instagram นะแล้วก็ถ่ายคู่กับพี่ชอนแล้วก็ขอบคุณพี่ชอนในวันนั้นขอบคุณพี่จ๊อบในวันนี้
อุ้ยขอบคุณครับ
อุ๊ย ก่อนอื่นเราต้องมาเซลฟี่กันก่อนหรือเปล่า
ควร
ควรงั้นเราคัดวิดีโอก่อนสักครู่นะครับ ก็ดีใจมากๆเลยนะครับเพื่อนๆที่ได้มีโอกาสเจอน้องเตแล้วก็น้องป๊อกกี้นะครับผมเนี่ยน้องเจอน้องเตครั้งสุดท้ายในงานประกวด Mr. International Thailand นะครับในปี 2023 ซึ่งตอนนั้นเนี่ยน้องเตเขาดูแลในฝั่งของเสื้อผ้านะฮะของ Poem ในการประกวดด้วยนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆน่าจะสนุกกับคลิปนี้นะครับก็เอาคนสายแฟชั่นเนี่ยเข้ามาสู่ ClassicMenswear บ้างเดี๋ยวในคลิปต่อไปนะครับผมจะพามาอัปเดตข้าวของครับที่อยู่ในร้าน The Decorum Penthouse ที่เกสรครับวันนี้ผมจ๊อบ MARTINPHU ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ